สวัสดีค่ะทุกคนป้าโมนาพาชมนะคะเนาะสวนหลังบ้านเป็นไงล่ะ เมื่อวานยังมีหิมะวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนเนาะแต่อากาศยังหนาวอยู่นะคะ เห็นไหมไม่มีหิมะแล้ว ข้ามคืนหิมะหายเลี่ยมเลยนะคะ แต่เรายังมีร่องรอยนะคะ ร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ก็คือหิมะเห็นไหมคะ อันนี้คือหิมะทั้งแถวเลยนะคะ หิมะทั้งแถวเลยนะคะ เข้ามาจากไหน เข้ามาจากหลังคาค่ะ เขาละลายออกมาจากหลังคาหลังคาหลังคาละลายทั้งหมดเลยนะคะ หลังคาแล้วเขาก็ยังหล่น ให้เหลือตรงนี้นะคะ รอบบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นหุ่นหิมะที่ป้าโมนาปั้นเมื่อวาน วันนี้ละลายหมดแล้ว เมื่อวานนี้ป้าโมนายังเห็น หิมะเต็มขาวโพลนเลยค่ะ วันนี้ไม่เหลือแล้วเนาะ เรามาดูผลงานของหิมะที่ทำไว้กับเรานะคะ ประการที่หนึ่งที่ป้าโมนาเห็นเลย ป้าโมนาเดินมาเห็นหุ่นปูนปั้นเนี้ยเนี่ยนะคะ นะคะ ตรงขาเขาแตกหน่อยนึงเนาะเขาคงจะหนาวมากนะคะหนาวจนแตกนะคะเนาะ ก็ส่วนอื่นๆ ก็มีอะไรไหม หลังบ้านก็จะเป็นสภาพนี้แล้วนะคะเนาะหิมะมันหนาวนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะพาไปเดินดูดอกอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่มันโผล่มาตอนนั้นอะ อันนี้ต้นไม้แม่ย่าก็ยังโอเคนะคะเขายังมีใบเขียวให้เราเหลืออยู่เนาะเนี่ยต้นไม้เล็กๆเนี่ย ยังเหลืออ๋อมาดูดอกกุหลาบกันนะคะ ที่ป้าโมนาจะพาดูทุกครั้งทุกครั้ง ดอกกุหลาบก็ยังโอเคนะคะ โอเคอยู่ เนาะ ต้นไม้ที่ทนทานนะคะ นี่คือรั้วข้างๆบ้าน เดี๋ยวไปดูพาไปดูหน้าบ้านกัน ว่าเป็นยังไงนะคะ พาดูไอ้ต้นไม้ที่มันเคยโผล่ออกมาเหลือแต่หนอๆที่เห็นหัวเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นหัว เห็นไหมนี่ไงดูสิ ดูสิ นี่อ่ะ หน่อเขายังอยู่นะ หน่อเขายังอยู่นะคะ ขึ้นรอบเลย ถ้าไม่มีหิมะตกมาอีกคันนี้แหละจะเป็นเขียวนะคะ เขียวของหน่อพวกนี้แหละ เนี่ย นะคะ โอ้ยเห็นหัวมันน้องมาแนงเต็มไปหมดเลยค่ะ พาดูหน้าบ้านค่ะเนี่ย เป็นยังไงบ้างสภาพนะคะ หายหมดเลย แต่ก็ยังมีหิมะหลงเหลือ หายหมดแล้ว แต่ก็หนาวๆอยู่ ดูสภาพถนนนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคป้าโมนาพอวิ่งได้แล้วถนนวิ่งได้แล้วนะคะ นะคะ เย้ แอบดูบ้านนี้ซิว่าเขาทำอะไรกัน บ้านนี้ทำอะไร บ้านนี้ทำขนมนะคะ ลุงรออบขนมนะคะเพราะว่ามันอบมันมีเตาเดียวแล้วต้องอบได้ครั้งละหนึ่งถาดนะคะป้าโมนาเลยมีเวลา พาออกมาเดินนอกบ้านอันนี้ก็เป็นไฟหิมะของบ้านเรานะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ลุงใส่ลุงนั่งอยู่ในบ้าน อ๋อลุงนั่งอยู่ในบ้าน มีตุ๊กตาน้อยด้วยนะคะ เดือนธันวาเป็นเดือนที่ ตุ๊กตาน้อยๆอย่างนี้น่ารักนะคะ ตอนแรกป้าโมนาหันหน้าออกข้างนอกถนนนะคะลุงถามว่า ใครจะดูข้างนอกนะคะป้าโมนาก็บอกว่าถ้าเผื่อมีใครเขาเดินผ่านมาเขาเห็นอะไรเงี้ยลุงก็บอกว่า เราตั้งให้เราดูก็เลยหันหน้าไปเข้าบ้านนะคะแต่อันนี้มันอยู่ท่านี้เนาะ เขาเป็นตุ๊กตาสะสมของคนเดนมาร์กนะคะของ ของอ่าบางทีก็จะบอกว่าผู้สูงอายุก็ไม่ใช่สูงอายุเนาะลุงเขาก็สะสมของเขามาหลายปีแล้วนะคะ มันจะมีออกมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ละปีนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ป้าโมนาพาเดินกลับแล้ว นะคะเดินกลับเดิน หนาวแล้วด้วยไม่ใช่อะไร ป้าโมนาหนาวแล้วอะ โหดูข้างๆรั้วนั่นขึ้นเยอะเลยอะเดี๋ยวป้าโมนาจะ พาส่องเข้าไปดูนะคะ เนี่ย ขึ้นเพียบเลยอะ เป็นดอกไม้เป็นต้นผักต้นใบไม้ของลุงนะคะ ไม้ประดับน่ะเป็นต้นไม้ขึ้นประดับ เขามีหัวเขาก็จะขึ้นของเขามาทุกปีนะคะ ตัวนี้เพียบเลย นะคะ ลมแรงขออภัยนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ สวัสดี อันนี้หลังจากที่ว่าหิมะละลายเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ร่องรอยก็จะเหลือก็ประมาณนี้นะคะป้าโมนาพาเดินดูนะคะหลังบ้าน เพิ่งเริ่มต้นนะคะยังไม่พ้นเดือนอ่าธันวานะ อ่าถ้าอยากเห็นอ่าสวนสวยๆหรือว่าพืชผักผลไม้อะไรบ้านป้าโมนาต้องรอ อ่า summer นะคะก็ประมาณอ่า อ่ามิถุนากรกฎาสิงหากันยาไปนู่นเลยนะ เนาะโอ้ยมาดูต้นเชอร์รี่ ใบ ใบร่วงหมดแล้วนะคะ เนาะใบร่วงหมดแล้ว ใบร่วงหมด นะคะ ร่องรอยอันนี้คือร่องรอยนะคะร่องรอยของหิมะ เมื่อวานนี้ป้าโมนายังยังปั้นอ่ะหิมะเนี่ยเห็นไหมคะปั้นปั้นหิมะเนี่ยปั้นหิมะเล่นอยู่เลยนะคะพอตื่นเช้ามาละลายหมดเลย ลุงแกก็บอกนะคะว่าถ้าอยากจะไปเล่นหิมะก็ออกไปเล่นซะเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีให้เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้าโมนาลมแรงขออภัยนะคะป้าโมนาก็เลยพาออกมาเดินดูเนาะ เพราะว่าถ้ามีหิมะป้าโมนาไม่เดินลัดสวนนะคะเนาะบางทีมันหิมะมันจะ ไม่เดินลัด ตรงนี้ก็เป็นจุดปลูกผักเห็นไหมคะที่ป้าโมนาเคยพาเคยเคยพาดูทุกๆคลิปนะคะเป็นจุดปลูกผักเนาะก็จะเป็นสภาพนี้เลยเราไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ หนาวเนาะ หนาวแต่ก็อยากเดินได้เดินบ้างก็ดีนะคะบางทีนั่งอยู่แต่ในบ้านมันก็คือมันอุ่นอะนั่งอยู่ในบ้านนะเนาะ ในโรงปลูกผักของเราในโรงปลูกผักนี่หิมะไม่เข้าเลยนะคะหิมะไม่เข้าหิมะจะอยู่แต่แค่ข้างบนหลังคา ในโรงปลูกผักก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะคะ ก็ยัง เอี่ยมอ่องอันนี้ก็คือเห็นไหมฐานที่ว่า ไว้ปลูกพริกปลูกพริกปลูกผักของป้าโมนาของลุงนะคะ เนาะก็ประมาณนี้เนาะไป เข้าบ้านกันเถอะไปช่วยลุงทำขนมต่อนะคะ วันนี้ลุงทำขนมอ๋อนี่ อันนี้อ่าอะไรนะที่ว่ากินกับลาบเป็ดผักแพ้วนะคะเห็นไหมเขาโดนหิมะนานๆแต่คอยดูว่าเพราะว่าเป็นการปลูกปีแรกของป้าโมนาเหมือนกันนะคะคอยดูซิว่าหลังจากอ่าถ้าว่าเขาฟื้นแล้วมันจะมันจะยังอยู่ทางทนไหม อันนี้ก็เป็นผักของฝรั่งอยู่แล้วนะเป็นเครื่องปรุงของฝรั่ง เนาะ จุดวาง จุดวางเอ่อเครื่องตัดหญ้าใช่ไหมคะ เนาะ ก็คือตอนที่ว่าหิมะลงเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลยปกคลุมทั้งหมดขาวที่ป้าโมนาเคยทำให้ดู แต่พอตอน พอตอนอ่าหิมะละลายแล้วเขาก็จะมีหลงเหลือแบบนี้เลย <laughs> ยาวเป็นหลังคาแต่ข้างนอกเย็นแต่ข้างในบ้านก็อุ่นนะคะเพราะว่าข้างในบ้านเขาก็จะเปิดความร้อนเนาะ ในจุดที่เราอยู่ประจำก็คือจุด นั่งดูทีวีนะคะส่วน ในทางเดินหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่เปิดความร้อนนะคะประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะโอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงป้าโมนาอยู่ที่นี่เองป้าโมนาก็จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเนาะเพราะว่าเราต้องอยู่ต่อค่ะบ๊ายบาย